ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม อายุ ห้าสิบห้า ปีทำงานได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ครบ สิบห้า ปี แต่ปัจจุบันเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จะคิดคำนวณบำนาญชราภาพแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
นะครับ ไปดูคำถามจริง อยากถามว่าดิฉันจะรับเงินกี่บาทนะครับทำงานตั้งแต่ปี สามสี่ นะครับ จนตอนนี้ หกห้า นะครับ จนดิฉัน ห้าห้า แต่ยังไม่ออกจากงาน เงินเดือนที่ทำมามีตั้งแต่ หมื่นสี่พัน ครบ สิบห้า ปี แต่ปัจจุบันเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จะคิดยังไงนะครับ ไปดูรายละเอียดของการคิดบำนาญกันก่อนครับนะครับ ทวนอีกครั้งเงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ได้รับจากประกันสังคมนะครับ ซึ่งจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนะครับ สูตรมันจะมี สอง สูตรนะครับ สูตรแรกจะเป็นกรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ สูตรที่สอง ในกรณีจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะมีการบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาเงินสมการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของการได้รับบำนาญนะครับ ต้องจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ขึ้นไปหรือ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยแหละ แล้วก็มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และต้องเป็นสิ้นสุดเป็นต้องสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนด้วยนะครับ จึงจะได้รับนะครับเงินบำนาญนะ ถ้ายังไม่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะครับ ก็ยังไม่ได้รับเงินบำนาญนะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับ เบื้องต้น คราวนี้มาถึงคำถามนะครับ เนื่องจากรายละเอียดเนี่ยมันน้อยนะครับ รายละเอียดมันน้อยมากเลย ไอ้ หมื่นสี่พัน ไม่รู้ว่าไอ้ครบ สิบห้า ปีตอนปีพุทธศักราชเท่าไหร่ ปีพศเท่าไหร่ อ่าแต่ผมมาคำนวณก่อนนะครับ ขออ้างอิงสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับ เพจสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน การเก็บเงินกรณีชราภาพเริ่มเก็บสมทบตั้งตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมจะไม่ได้มีการเลขเก็บในส่วนของเงินชราภาพ แม้จะมีการตั้งประกันสังคมขึ้นมาก่อนแล้วก็ตามนะครับ เพราะนั้นเริ่มเก็บปี สี่หนึ่ง ธันวาปี สี่หนึ่ง เขาก็นับเป็นช่วงเวลานั้นนะ ไม่ได้นับช่วงเวลาทำงานนะครับ ทำงานเราส่งประกันสังคมก็จริง แต่ช่วงเวลานั้นนะครับ ก่อนปี สี่หนึ่ง เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ส่ง คือเราไม่ไม่ได้อาจจะ คือเราไม่ได้ส่งเงินสมทบกรณีชราภาพ เราอาจจะเป็นส่งเงินประกันสังคมนะครับ เพิ่งมาส่งสมทบเมื่อปี สี่หนึ่ง เพราะฉะนั้นวิธีการคิดนะครับ ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ วิธีการคิดนะครับ หกห้า นะครับ ลบ สี่หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ปีนะ เท่ากับคุณคนนี้ส่งประกันสังคมมาประมาณ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับ ส่งมา ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง อ่าเรารู้จำนวนปีแล้วส่งมายี่สิบสี่ปีได้รับบำนาญแน่นอนนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่า ฐานเงินเดือนหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับนี่ หกค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มีบอกว่าปัจจุบันเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ไม่รู้ปัจจุบันเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยได้รับช่วงเดือนเอ่อได้รับช่วงเดือนไหน ได้รับมากี่เดือนกี่ปีแล้วนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ถูกไหมนะครับแล้วก็ครบสิบห้าปี หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับหลังจากนั้นไม่รู้ว่าไอแต่ปัจจุบันได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นวิธีการคิดเนี่ยมันเอาหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับผมบอกวิธีการคิดดีกว่า เอาหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับ เอาเป็นเดือนๆเลยนะมาบวกกันเลยนะครับหารหกสิบ เอาหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยหรือห้าปีสุดท้ายเนี่ยมัน มา มาบวกกันนะครับแล้วก็หารหกสิบไปก็เท่ากับ หกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นคือตัวเม็ดที่จะเอามาคูณนะครับเพื่อหาบำนาญชราภาพ ซึ่งจะได้ความถูกต้องแม่นยำมากนะถ้าทำอย่างนั้นเพราะว่าผมเข้าใจว่าบางท่านเนี่ยเงินเดือนเนี่ยมัน มันเริ่มตั้งแต่ เก้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน คือมันเริ่มไต่เต้าอ่ะนะครับการสมทบมันก็แตกต่างกัน พอเริ่มทีละขั้นทีละขั้นเนี่ย ถ้าเรามาคิดเม็ดที่เงินเดือนสุดท้ายเนี่ยบางทีมันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรง อ่ะแต่เดี๋ยวเราจะคิดเม็ดให้ส่วน ส่งบำนาญประกันสังคมนะครับอยากรู้ว่าเราในฐานะผู้ประกันตนส่งบำนาญประกันสังคมเท่าไหร่กันมาบ้างเนี่ย เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ เข้าไปที่การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพคลิกเข้าไปเลยนี่อันนี้ผมเอาของตัวของผมมานะมาแคปให้ดูเลยนะครับมาให้ดูเลย นี่ผมส่งมาประมาณนี้นะครับเพราะผมเริ่มทำงานปีห้าหกนะครับ เนี่ยมันคือจำนวนปีที่มีการส่งประกันสังคมมานะเงินสมทบสมทบสมทบนายจ้างสมทบ มีรัฐสมทบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวมรายปีทั้งหมด ไปดูรายละเอียดด้านในนะครับได้ของแต่ละท่านนะว่าส่งมาจริงเท่าไหร่ แล้วประกันสังคมเนี่ยนะครับเขาคิดเป็นรายเดือนนะเพราะในตลอดชีวิตเรานะบางครั้งเราลาออกจากงานเราไม่ได้ส่งประกันสังคมนะครับหรืออยู่ในช่วง อะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้นับนะ นะครับไม่ได้นับนะ เพราะนั้นประกันสังคมเนี่ยไม่ได้นับจาก การทำงานเพียงอย่างเดียวนะครับหรือไม่ได้นับจำนวนปีแบบคร่าวๆเขานับจำนวนเดือนที่ส่งเงินสมทบ อ่ะนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างในกรณีที่ทางคุณพี่นะครับส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี นะครับ ตามที่คำนวณไว้ นะจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผมเอาตัวเลขนี้เลย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อันนี้เดี๋ยวพิมพ์ผิดนะครับ คุณพี่จะได้รับเงินบำนาญประมาณ ห้าพันยี่สิบห้า บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นคำนวณคร่าวๆ ของจริงต้องเอารายเดือนมา แจงกันเลยนะครับอ่ะผมคำนวณให้อีก ตัวหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ใช้ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่จะได้รับบำนาญจากประกันสังคม สามพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ นะครับ เงินตัวนี้ เพราะฉะนั้นการคำนวณบำนาญ นะครับ จากประกันสังคม จะให้แม่นยำนะครับ เราจะต้องเอาตัวเลขจริงๆนะครับ มา แจงเลย นะครับ แต่ถ้าใครเงินเดือนสูงอยู่แล้วในกรณีที่เงินเดือนสูงเนี่ย ขั้นลิมิตเพดานของประกันสังคมคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน มันก็คิดง่ายไง เพราะเงินเดือนสูงเนี่ยเขา เขาส่งด้วยจำนวนเงินสมทบที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพราะนั้นเอาเขาคิดง่ายเลยคือเอาหมื่น หมื่นห้าเนี่ยแหละมาตั้ง แต่สำหรับหลายท่าน เงินเดือนมันต้องค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ จาก หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ เพราะฉะนั้นเงินเดือนในแต่ละปีมันจึงไม่เท่ากัน ในแต่ละเดือนดีกว่า อาจจะรวมถึงเงินเดือนในแต่ละเดือนในแต่ละปีที่จะมีการขึ้นไม่เท่ากัน เพราะนั้นเวลาขึ้นไม่เท่ากัน การส่งเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนคุณสูงสุดลิมิต หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มันก็ไม่เท่ากันอีก พอไม่เท่ากันเวลาเอามาคำนวณประกันสังคม เขาจึงยึด หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เพราะนั้นเอาช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ย ต้องเอาช่วงนั้นมาคิดนะครับ ถ้าคุณอายุ ห้าสิบห้า แล้ว มันจะคิดง่ายตรงที่คุณรู้อะว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาคุณส่งมาเท่าไหร่ คุณก็ไป เอาข้อมูลทั้งหมดอะ มาแจงมาบวกเลย มาบวกข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้หา หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แล้วก็เอามาคำนวณบำนาญนะครับ นั่นแหละจะถูกต้อง เพราะถ้า พี่ให้ข้อมูลมา แบบนี้มันคร่าวๆจริงๆ เพราะไม่รู้ว่าไอ้ปัจจุบันเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยส่งมากี่ ปีแล้ว หรือส่งมากี่เดือนแล้ว จึงไม่อาจที่จะคำนวณเป็นเป๊ะๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอตอบคำถาม คุณพี่ท่านนี้แล้วกัน นะครับ เพราะนั้นให้หลัก how to วิธีการไปคิดคำนวณนะครับ จะได้คิดกันเป็น นะ หลายท่านจะได้เอาไปคิดคำนวณกันเองนะครับ ของแต่ละท่านนะครับ เพราะบางที บางท่านเนี่ยข้อมูลพวกนี้มันเป็นข้อมูล ข้อมูลซีเรียสไม่อยากจะเปิดเผยเงินเดือนอะไร หรือไม่อยากจะพิมพ์เยอะ นะ ก็ไป ลองใส่ตาราง Excel นะครับ มาแล้วก็คำนวณดูหรือใส่กระดาษก็ได้นะครับ ไปเขียนดู นะครับ คำนวณไม่ยากนะครับ เราทุกคนต้องคำนวณเป็นนะ เพราะว่า มันเป็นหนึ่งใน สิ่งที่เราต้องรู้นะครับว่าเราจะ ได้รับบำนาญจากประกันสังคมหรือไม่แล้วได้เท่าไหร่นะครับจะได้วางแผนกันถูกวางแผนเกษียณถูก เกษียณอย่างแข็งแกร่ง นะครับ